ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่แต่ น้ำปลาแดก นู่น ดูผักของเราดิดูผักดูผักดูผัก ดูผัก ก็จะใส่แบบ นี่นะ ไป เอาซ่อนอยู่ใส่ล่ะเอาซ่อนให้แม่แน่อีหล่าคำแพง ลืมสืบประแดก หอมมากๆเลย หอมมากๆเลยมาค่ะทุกคนวันนี้จะตำส้มตำวันนี้ตำพริกกระเทียมแล้วโอ้ยมองไม่เห็นเลย นี่ตำพริกกระเทียม ต่อไปก็จะใส่เส้น ตำเยอะเยอะเยอะ อืมหอม หอมมากๆเลยอ่ะ ใส่ให้หมดเลย หมดเลย เปรี้ยวพอดีละ ดูผักของเราดิดูผักดูผักดูผัก ดูผัก ก็จะใส่แบบ นี่นะ ใส่นะคะ ใส่แต่น้ำปลาเด็ก ไม่ได้ใส่น้ำปลา เป็นคนที่ไม่กินน้ำปลานะ หอมห่วยห่วย หอมปลาแดก ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่แต่ น้ำปลาแดก นุ่น แซ่บ แซ่บมากๆแซ่บอีหลี ใส่อีกนิดนึง มาค่ะทุกคนวันนี้จะตำส้มตำวันนี้ตำพริกกระเทียมแล้วโอ้ยมองไม่เห็นเลย นี่ตำพริกกระเทียม ต่อไปก็จะใส่เส้น เปรี้ยวพอประมาณ สากกระบือเนาะ สากกระบือก็จะล้มเนาะ มะนาวค่ะ ปลาร้ามันจะน้อยๆด้วย อืม มือเป๊ะมากเลย รสชาติได้แล้ว เอา คว่ำเลยแบบนี้เลยอ่ะ อือหือ อือหือดูผักของเราดิดูผักดูผักดูผัก ดูผัก ก็จะใส่แบบ นี่นะ ลายแกงอะไรก็ไม่ใส่น้ำปลา อืมนัวปะเนาะปลาแดกน้ำปลาแดกก็จังหน่อยหน่อย ดูผักของเราดิดูผักดูผักดูผัก ดูผัก ก็จะใส่แบบ นี่นะ ไป เอาซ่อนอยู่ใส่ล่ะเอาซ่อนให้แม่แน่อีหล่าคำแพง ลืมซื้อปลาแดก สากกระบือมันจะหล่น นี่มะนาว ใส่มะนาวลงไปค่ะ อืมโอเค โอเคโอเคโอเค ปลาแกงอะไรก็ไม่ใส่น้ำปลา อืมนัวบ่เนาะปลาแดกน้ำปลาแดกก็จังหน่อยหน่อย แซ่บแซ่บ ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่แต่ น้ำปลาแดก นู่นแบบบ้านๆเด้อนี่ ตำแบบบ้านๆจ้า นัว แซ่บแซ่บนัว สากกระบือมันจะหล่น นี่มะนาว ใส่มะนาวลงไปค่ะไป เอาซ่อนอยู่ใส่ล่ะเอาซ่อนให้แม่แน่อีหล่ากำแพง ลืมซื้อปลาแดก หอมห่วยห่วย หอมปลาแดก แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่มะเขือเทศเยอะๆค่ะ แต่โคกมันก็จะล้นๆด้วยนี่ โคกมันหน่อยเนาะ ตามเยอะเยอะเยอะ อืมหอม หอมมากๆเลยอ่ะ เปรี้ยวพอประมาณอืมสากกระบือเนาะ สากกระบือก็จะล้มเนาะ มะนาวค่ะ อืมโอเค โอเคโอเคโอเค ใส่ให้หมดเลย หมดเลย เปรี้ยวพอดีละ นัวแซ่บแซ่บ ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่แต่ น้ำปลาแดก นู่น หอมมากๆเลย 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 หอมห่วยห่วย หอมปลาแดก เปรี้ยวพอประมาณอืมสากกระบือเนาะ สากกระบือก็จะล้มเนาะ มะนาวค่ะ หันกล้องหน่อย เทศ ใส่มะเขือเทศลงไปเยอะๆใส่มะเขือเทศเยอะๆมันจะได้มีน้ำน้ำ อันนี้ตำแบบแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่มะเขือเทศเยอะๆค่ะ แต่โคกมันก็จะล้นๆได้นี่ โคกมันหน่อยเนาะ แซ่บ แซ่บมากๆแซ่บอีหลี ใส่อีกนิดนึง เอา คว่ำเลยแบบนี้เลยอ่ะ อือหือ เปรี้ยวพอประมาณ สากกระบือเนาะ สากกระบือก็จะล้มเนาะ มะนาวค่ะ แซ่บแซ่บเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปเยอะๆใส่มะเขือเทศเยอะๆมันจะได้มีน้ำน้ำ อันนี้ตำแบบมะละกอลงไป ตำแซ่บๆโอ้ยโคกมันหน่อยเนาะพี่น้อง โคกใหญ่แตกอันก็มา ตำเยอะเยอะเยอะ อืมหอม หอมมากๆเลยอ่ะ ขวดโคกขวดโคก น่ากินมากๆเลยดูสิ อือหือน่ากินไหมน่ากินไหม อืมหอมมากๆเลย หอมมากๆเลยแกงอะไรก็ไม่ใส่น้ำปลา อืมนัวปะเนาะปลาแดกน้ำปลาแดกก็จังหน่อยหน่อย มะละกอลงไป ตำแซ่บๆโอ้ยโคกมันหน่อยเนาะพี่น้อง โคกใหญ่แตก ขวดโคกขวดโคก น่ากินมากๆเลยดูสิ อือหือน่ากินไหมน่ากินไหม อืมหอมมากๆเลย หอมมากๆแบบบ้านๆเด้อนี่ ตามแบบบ้านๆจ้า หอมห่วยห่วย หอมปลาแดก ปลาร้ามันจะน้อยๆเด้อ อืม มือเป๊ะมากเลย รสชาติได้แล้ว ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่แต่ น้ำปลาแดก นุ่น หอมมากๆเลย หอมมากๆเลย เอา คว่ำเลยแบบนี้เลยอ่ะ อือหือ สากกระบือมันจะหล่น นี่มะนาว ใส่มะนาวลงไปค่ะ อันก็มา ขวดครกขวดครก น่ากินมากๆเลยดูสิ อือหือน่ากินไหมน่ากินไหม เราก็พอดีแล้ว ลงตัวมากๆเลยแซ่บๆอืมโอเค โอเคโอเคโอเค ยังไม่ได้ซื้อครกใหม่เลยค่ะ อุ้ยหล่นครกตรงไหนล่ะ ล้นครกเลยจ้าล้นครกเลยค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศ หอมมากๆเลย หอมมากๆเลย ตำไม่เหมือนใครเด้อของเรานี่ไม่ใส่ ของเราไม่ใส่น้ำปลา ของเราใส่